The dynamics somewhat. Up one nil. Piątek. Great strength, too strong for him.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมbomzaghi4 นะครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะพามาดูนักเตะอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจของแพ็ค เอ ซี มิลาน Iconic Moment นะครับผมสุดยอดอดีตปราการหลังสุดแกร่งนะครับผมฟรังโก บาเรซี่นะฮะนี่เป็นตำนานที่มีอยู่แล้วนะฮะในเวอร์ชันที่เป็น Legend Player นะฮะแล้วก็เวอร์ชันที่เป็น Iconic นี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงอายุเดียวกัน ยี่สิบเก้า ปีนะครับเมื่อเราทำเลเวลตันนะฮะเวอร์ชันนี้จะมี Overall ที่ เก้าสิบหก นะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขจะต้องใช้โมเดลชุดแข่งของ เอ ซี มิลานนะครับไม่งั้นจะมี Overall ตกลงไปที่ เก้าสิบห้า นะครับความสามารถในการครองบอลนักเตะคนนี้ดีทีเดียวท่านผู้ชมเป็นกองหลังเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ครองบอลดีนะฮะแล้วก็มีความสามารถในการวางบอลเปิดบอลที่แม่นยำด้วยนะครับผมส่งสั้น เก้าสิบสองกงทรงยาว เก้าสิบสอง นะครับผมมงก็ดีนะฮะ speed ก็พอมีนะครับ speed แปดสิบเจ็ด speed ต้น แปดสิบเก้า นะครับพลังกระโดดก็ดีครับผม เก้าสิบห้า นะฮะแล้วก็มีความสามารถในการเล่นเกมรับที่สูงเต็ม max นะครับผม Defensive Awareness เก้าสิบเก้า เต็ม max นะครับผมการเข้าปะทะการเข้าแย่งบอล เก้าสิบเก้า เต็ม max ความอึด เก้าสิบห้า ครับผมแล้วก็ความดุดันนะครับผม แปดสิบเก้า นะครับผมก็ถือว่าเป็นกองหลังเป็นเซนเตอร์แบ็กอีกแบบหนึ่งอีกแนวหนึ่งนะฮะที่มีความแข็งแกร่งด้านเกมรับด้วยนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการเปิดบอลเลี้ยงบอลด้วยนะครับสำหรับ skill นะครับผมบาเรซี่เป็นเซนเตอร์แบ็กที่มี skill ครบเต็ม max ถึง สิบ skill ท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆ มีความสามารถในการเปิดบอลนะฮะมี skill cross บอลวางบอลที่แม่นยำทุ่มไกลนะครับการประกบการเข้าเข้าสกัดนะครับการเคลียร์นะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆทั้งในเรื่องของเกมรับแล้วก็การสนับสนุนในการวางบอลด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมสำหรับฟรังโก บาเรซี่เนี่ยเป็นนักเตะที่มีเวอร์ชั่นที่เป็นตำนานอยู่แล้วนะครับผม
Baresi drives it forward.
Legend Player อยู่แล้วนะฮะใน PES สองพันยี่สิบ
That has changed the dynamic somewhat.
นะครับผมแล้ว ก็เวอร์ชันนั้นนะครับเมื่อเราทำเลเวลตันเนี่ยจะมี Overall ที่
This contest still nice the dynamic somewhat.
เก้าสิบ สาม นะครับผมเวอร์ชันนี้
Well, at one nil, this contest, he's cut it out.
สูงขึ้นมาอีก สามแต้มนะครับเป็น เก้าสิบหก นะฮะแต่ว่า สาม แต้มแบบ Overall แบบ stat รวมแบบนี้เนี่ยเมื่อไปลงลึกรายละเอียดแต่ละอย่างเนี่ยถือว่า
And always appreciated by the crowd.
โหดกว่าเดิมเยอะเลยนะ ฮะท่านผู้ชมไม่
I think it's great to see that kind of application and desire from forward who wants to help out his defence.
ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถในการเล่น เกมรับนะฮะ ที่สูงอยู่แล้วนะครับผม
I, I think, you know, any good team really, the striker should be the first line of that defence, and, and he's delivering
ก็จะมี ball winning ที่เต็ม max เก้าสิบ เก้า นะฮะในขณะที่เวอร์ชัน เดิมเนี่ยเก้าสิบ เจ็ดนะครับผมแล้วก็เรื่องอื่นๆนะ ครับผมการครองบอลเนี่ยดีกว่าเดิม
forward who wants to help out his defence. I, I think,
เยอะเลยนะฮะการครองบอล
you know, any good team really, the striker should be.
ดีกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็การเปิดบอลนะครับแม่นยำกว่าเดิมนะฮะ เอาง่ายๆว่าดีกว่าเดิมเก่งกว่าเดิมหลายอย่างเลยนะครับผมสำหรับเวอร์ชัน Iconic ที่เปรียบเทียบกับเวอร์ชันที่เป็นตำนานนะครับสำหรับบาเรซี่เนี่ยเขาเป็นกองหลังที่มีความสามารถในการเล่นเกมรับเนี่ยสูงอยู่แล้วนะฮะเรื่องของการสกัดบอลนะครับผมการยืนตำแหน่งนะฮะสูงอยู่แล้วนะครับผมเป็นนักเตะระดับ top top ในเรื่องของการเล่นเกมรับอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าพิเศษนิดนึงนะฮะเขาแตกต่างจากกองกองหลังตัวอื่นๆในเกมที่ เน้นในเรื่องของการเล่นเกมรับเป็นหลักนะครับผมเขาจะมีความสามารถในการวางบอลด้วยนะครับผมอย่างที่เราเห็นค่าพลังไปแล้วนะความสามารถในการวางบอลดูครับ
Beckham one step
นิ่มเท้าเหลือเกินนะฮะท่านผู้ชม
ahead of everyone else on the pitch.
การวางบอลยาวนะครับผมการ cross บอลเนี่ย
Exceptional close control,
ให้กับปีกให้กับกองหน้า
and not a single touch of the ball is, is wasted.
เนี่ยโอ้โหมัน อะไรเป็นอะไร ที่แบบว่า เหมือนกับ playmaker ของทีมเลยนะฮะท่านผู้ชมนี่คือตัวลิเบโรสมัยก่อนเนาะก็อาจจะมีความสามารถที่หลากหลายนะครับผมแต่จริงๆแล้วเขาเล่นตำแหน่งหลักในเกมนี้คือเซนเตอร์แบ็กนะฮะจังหวะที่เข้าปะทะแย่งบอลได้แบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมต้องการที่จะโชว์ความสามารถในการครองบอลดูครับแย่งได้แล้วก็หักหลบนิดนึงนี่ฮะนี่คือกองหลัง
Peter
เซนเตอร์แบ็กนะฮะสามารถ
loves to play on the shoulder of the last defender,
ทำได้ดีทีเดียวนะครับผม
and he's always looking to make that run in behind.
ไม่ ได้มี ความแข็งทื่อในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะฮะ
Play on the shoulder of the last defender, play on the shoulder of the last defender.
ดูครับ การเข้าปะทะ ก็ดีนะฮะแล้วก็การครองบอลก็ดีนะครับแล้วก็การขึ้นมาโหม่งการขึ้นมาลุ้นช่วยทำประตูประตูจากลูกตั้งเตะลูกเอ่อลูกเตะมุมนะครับผมก็ทำได้ดีนะฮะท่านผู้ชม เรื่องของการเปิดบอลครับหลายเห็นหลายจังหวะแล้วนะฮะที่ผมพยายามที่จะคอสบอลให้กับปีกให้กับกองหน้าเนี่ยวางบอลแม่นยำมาก
Forward quickly.
สุดๆครับท่านผู้ชมแล้วก็เขามี skill
That's the end of that. It all started well enough.
pinpoint crossing นะครับผม weighted pass นะฮะแล้วก็มี skill หลายอย่างนะครับผมที่สนับสนุนให้การวางบอลเปิดบอลที่แม่นยำเนี่ย ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับดูครับพอแย่งบอลได้ตัดบอลได้ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะ counter attack หรือว่าต้องการที่จะโยนยาวให้กับกองหน้าโยนยาวให้กับปีกนะฮะ น้ำหนักของบอลเนี่ยมันเป๊ะๆนะฮะ มันอาจจะไม่ได้แม่นยำเหมือนกับ playmaker หรือว่า มิดฟิลด์ตัวทำเกมที่เป็นอาชีพนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ช่วยวางบอลแบบนี้เนี่ยเป๊ะจริงๆท่านผู้ชมดูครับ น้ำหนักสุดยอดจริงๆแต่ผมติดอยู่เรื่องเดียวนะครับผมเรื่องของเกมรับเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีค่าพลังสูงนะฮะแต่มีความรู้สึกว่าในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยการเข้าสกัดลูกโหม่งเนี่ยเหมือนจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะยังไม่สุดนะฮะยังไม่สุดนะยังไม่สามารถที่จะไปเปรียบเทียบกับนักเตะที่เป็นเซนเตอร์แบ็กระดับ top top ที่สูงกว่านี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นฟานไดวารานคูลิเบรี่ผมว่านักเตะพวกนั้นเนี่ยเล่นเกมรับนะครับเล่นลูกกลางอากาศได้ดีกว่านี้นะฮะท่านผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามครับผมนี่ฮะดูการวางบอลแบบนี้นะครับมีพิษส่งตลอดเวลานะครับ มาดูอีกจังหวะหนึ่งส่งท้ายนะครับดูครับดูวิถีของบอลนะครับผมเป๊ะเลยท่านผู้ชมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Up now in the second half. Leading one nil at the break. Piątek. Great strength, too strong for his opponent. Tries a header!